ดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า วันนี้เรามาต่อลายกันนะคะ อันนี้แบบสลับสีทำไปแล้วนะนี่ก็ แบบแยกสีก็ทำไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาทำลายนี้แต่ให้เดินหน้านะนี่ ให้มันหมุนไปแบบจะใช้ไหมแบบนี้นะคะ ของป้าเป็นไหมเส้นเล็กนะ ป้าจะใช้3เส้นสำหรับทำขายนะคะ3เส้น ถ้าใครมีไหม4พายอยู่ที่บ้านก็ใช้ได้เลยนะคะ ใช้2เส้น ของป้า3เส้นมันจะเท่ากับไหม4พายเส้นครึ่งอะค่ะ ของป้ามันจะเส้นเล็กกว่าหน่อยนึง เวลาตัดใช้เราก็ตัดตรงนี้สีขาวที่เขามัดมาให้เป็นคู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็แกะออก ติดกันไว้เนี่ย เราก็แกะอันนี้ออก แล้วเราก็จับคู่นี้ไว้ที่เราตัดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง มันจะขึ้นมาเป็นคู่ 2เส้นเนี้ยมันจะเท่ากับไหม4พายเส้นหนึ่งค่ะ ของป้ามันเส้นเล็ก เดี๋ยวป้าจะไปคล้องเก้าอี้ไว้แล้วเราก็จะถักกันเลยค่ะ ป้าจะใช้เข็มเบอร์ 7/0 นะคะ ขึ้นต้นเลยค่ะ โซ่1 2 5 โซ่5แทงที่โซ่แรกค่ะ ดึงลอดขึ้นมาค่ะ โซ่1ค่ะ F ลงในวงกลม ไม่ใช่ F สิ X คอทอนั่นแหละค่ะ เก็บปลายไหมไปด้วย แล้วก็ X ไป12หลักค่ะ ครบ12หลักนะคะ คราวนี้ครบ12หลัก เพราะว่าป้าให้วงมันใหญ่หน่อย มันถึงจะได้ครบ12หลัก แต่ถ้าใครโซ่แน่นให้ x แค่6หลักนะคะ x แค่6หลักก็ได้ครึ่งหนึ่ง พอครบ12หลักแล้วก็แทงที่ x แรกดึงลอดกลับมาค่ะ ขึ้นโซ่ไป3ค่ะ V ค่ะ F ลงที่ช่องเดิม ปล่อยออก2ห่วงแล้วเปลี่ยนสีค่ะ ป้า เอาเชือกมัดปมไว้อย่างนี้นะคะ แล้วป้าก็เกี่ยวขึ้นมาเลย ปมมันก็จะอยู่ข้างหลัง เสร็จแล้วเราก็ พันหัวเข็มแล้วให้ปมมันอยู่ข้างหลังนะคะ เราก็ลงไปปกติเลย F2 เป็น V F2 หลัก F2 ครั้งในช่องเดียวกันก็เป็น V เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสีค่ะ แพทเทิร์นมันจะเหมือนเดิมนะ มันจะเปลี่ยนตอนที่เรา เริ่มเวียน เริ่มทำให้ลายมันหมุน มันจะเหมือนอันแรกนะคะ เหมือนสีน้ำเงินขาว อันนี้ รอบแรกจะเหมือนกันอยู่ แล้วก็ถัก V ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ พอจะเปลี่ยนสีก็เหลือ2ห่วง แล้วก็เปลี่ยนเอาสีน้ำเงิน เอาสีเข้มขึ้นมา แล้วก็ลง V ไป F1 F2 เปลี่ยน สีอ่อน F1 F2 เปลี่ยนสีเข้มอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆจนรอบเลยครบรอบแล้วนะคะต่อไปแถวที่3แถวที่3เป็น 3F ในช่องเดียวกันค่ะแล้วก็ F เป็นสีเข้มก่อนแล้วค่อยสีอ่อนนะ 3F จบแถวก่อนนะคะ เวลาจบก็จบที่หลักนี้เหมือนเดิมนะอันนี้โซ่1 2 3เราลงเนี้ยเราลงหัวของหลักเนี้ย ลงไปแล้วดึงลอดกลับมาเดียว ต้องลงให้มัน ให้สีอ่อนอยู่ด้านบนด้วย ให้อยู่ใน F ดึงลอดขึ้นมาเสร็จโซ่3โซ่3ก็เป็น 1F แล้ว 2F 3F 3F แล้วก็ 1F แยกหลักนะคะอันนี้ 3F ลงหลักเดียวกันอันนี้ F แยกหลักก็คือถัดมาอีก F1 เสร็จแล้วก็ต่อไปเป็นสีอ่อนค่ะเข้มแล้วก็อ่อนสลับกันไปนะคะ 3F แล้วก็ 1F สีอ่อนขึ้นมาปั๊บก็ 3F หลักนี้นะคะ อันนี้เราลงสีเข้มไปแล้วนะคราวนี้สีอ่อน 3F 1 2 3 3F แล้วก็ F แยกกันอันนี้ 3F ลงช่องเดียวกันแล้วก็ F ลงช่องถัดไปลงบนหัวของหลักสีน้ำเงินเห็นไหมคะสีเข้ม เพราะว่าลายมันจะหมุนไปอย่างละหลักนะหมุนไปทีละหลัก สีอ่อนเนี่ยมันจะมากินสีเข้มไปทีละหลักเนี่ยสีอ่อนหลักข้างล่างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอหลักถัดไปพอแถวต่อไปมันจะอยู่ตรงนี้พอแถวต่อไปอีกมันจะขยับมาอีกขยับทีละหลักค่ะลายมันก็จะได้หมุน F1 เสร็จแล้วก็ไป F3 อีกเราก็เปลี่ยนเอาสีเข้มขึ้นมา เข้มเราก็ลง ตรงนี้นะคะอันนี้ลงสีอ่อนไปแล้วนะคราวนี้ลงสีเข้มเนี่ย 3F 1 2 3 3F เสร็จแล้วก็ 1F อีก 1F เราก็มาลงบนหัวของสีอ่อนเนี่ย อีก 1F สีเข้มมันจะได้เดินหน้ามา 1F เหมือนกันสีเข้มข้างล่างอยู่หลักนี้แต่พอแถวต่อไปมันขยับมาอีกแถวต่อไปมันก็จะขยับไปอีกอย่างละ1หลักค่ะมันก็จะค่อยๆ ลายมันจะค่อยๆเลื่อนไปนะ ครบรอบแล้วค่ะพอตอนจบมันจะมาจบที่สีอ่อนนะคะก็ 1F 2F 3F แล้วก็ 1F สีอ่อนก็ต้องมาลงตรงนี้นะคะ ตรง หลักจบพอดี คือเราต้องลง บนทับบนหลักเนี้ยค่ะ นี่ ให้สีอ่อนมันขยับมา1หลัก เสร็จแล้วต่อไป แถวต่อไปแถวที่4 แถวที่4มันจะขึ้นต้นด้วยสีอ่อนก่อนนะคะ อ่อน2จบแล้วก็แทงจบก่อนนะ ทุกแถวต้องแทงจบก่อนนะคะ โซ่1โซ่2โซ่3ไม่ลง ลงตรงนี้นะ เสร็จแล้ว ก็ดึงลอดขึ้นมา จบแถวก่อน พอจบแถวเสร็จ มันเริ่มต้นด้วยสีอ่อนเป็น V ใช่ไหมคะ ก็ลง โซ่3นี้เป็น 1F แล้ว ลงอีก F 1เป็น V เสร็จแล้ว V อ่อน เสร็จแล้วก็ 3F แล้วก็ V สีเข้ม 3F แล้วก็ V สีอ่อน อย่างเงี้ยค่ะ สลับกันไป พอ V เสร็จ สีอ่อนมันก็จะอยู่บนหลักนี้นะคะ อยู่บนโซ่3เนี่ย เสร็จแล้วเราก็สีเข้ม เราก็ลงไปที่บนหลักนี้ค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นช่องเดียวกันนั่นแหละ ช่องติดติดกันนั่นแหละ ช่องเดียวกันเลยค่ะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ลงโซ่ ลง F ไปอีก2หลัก คือลง F ให้เต็มสีน้ำเงิน เสร็จแล้วลง F ให้เกินมา1ค่ะ ลงบนหลักสีอ่อนมา1เป็น V ค่ะ ลง 2F ในช่องเดียวกัน เสร็จแล้วก็ สีอ่อน มันก็จะกลับมาแพทเทิร์นเดิมนะคะ คือเติม V เข้าไป เติม V เข้าไปหลักสุดท้ายเนี่ย ตรงเนี้ย เติม V เข้าไปหลักสุดท้าย หรือหลักแรกของสีต่อไป เนี่ย หลักแรกของสีต่อไป แต่มันจะเป็นหลักสุดท้ายของสีเดียวกัน งงไหม <laughs> สีอ่อนนะ สีอ่อน F3 V1 เราต้องจำ pattern ก่อน คือ pattern คือ F3 V1 ใช่ไหม F3 V1 เนี่ย V1 มันจะอยู่หลักสุดท้ายของสีอ่อน แต่ว่ามันเป็นหลักแรกของสีเข้มใช่ไหม เนี่ย เราก็ใส่ V ไป1แต่ที่เราต้องใส่ V ไว้ตอนแรกเลยเนี่ย ตอนจบก็เพราะว่า พอเราถักมาจนครบรอบวนมาครบรอบตรงนี้มันจะเป็นสีอ่อนไงคะ มันจะเป็นสีอ่อนแล้วหลักแรกของสีเข้มเนี่ย มันจะต้องเป็นสีอ่อนเป็น V ไง พอเราขึ้นต้นปุ๊บเราก็เลยต้องขึ้นด้วยสีอ่อน เพื่อให้ลายเนี่ยมันเดินหน้าไป1ช่องอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปสีเข้มเหมือนเดิม เราก็ถักไป 3F แล้วก็ V 3F แล้วก็ V อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ 3F แล้วก็ V บนหลัก สีอ่อนเอาสีเข้มไว้ข้างบน1หลัก เสร็จ นี่ เสร็จแล้วก็เอาสีอ่อนขึ้นมา เห็นไหมคะ เนี่ย ลายมันก็จะขยับมา1ช่อง1ช่องเห็นไหมคะ1หลัก1หลักลายมันค่อยๆเลื่อนแล้วนะครบรอบแล้วนะคะมันก็จะมาจบที่สีอ่อนอีกแล้วนะเราก็จบที่เดิมค่ะ ดึงลอดกลับมา จบแถวก่อนจบแถวเสร็จก็ขึ้นโซ่ไป3สมมุติว่าเราไม่ดู pattern นะสมมุติว่าไม่ดู pattern เราต้องเพิ่ม V ไปแถวละ 1V ถูกไหมคะ แถวละ 1V ซึ่ง V มันจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหลักนี้ใช่ไหมคะ V จะอยู่ตรงหลักนี้ตรงหลักนี้ V 1 V 2 V 3 V 4เนี่ย V มันจะอยู่ตัวที่เพิ่มมันจะอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าเราไม่ได้ดู pattern นะ ก็จะเป็น F ใช่ไหมคะ F มาเรื่อยๆแล้วเราก็จะมาเพิ่ม V ไว้ตรงสุดของสีนี้หรือหลักแรกของสีเข้มอย่างเงี้ย ใส่ V ลงไป ใส่ V เสร็จเราก็เปลี่ยนสี เอาสีเข้มมา จะได้ไม่ต้องดู pattern เอาความเข้าใจ เป็นหลักเนาะ นี่ พอสีเข้มเสร็จเราก็ลง F ไปค่ะทุกหลักจะเป็น F หมดเราจะเพิ่ม V ไว้แค่ หลักสุดท้าย ของสีที่เราถัก หรือหลักแรกของสีที่เรา ทับไป หลักสุดท้ายของสีที่เราถักเนี่ย ซึ่งมันจะไปทับหลักแรก ของสีถัดไปสีอ่อนนะคะ เราถักสีเข้มอยู่เราจะเอาสีเข้มไปทับสีอ่อนไปหลักหนึ่งเพื่อให้มันเดินหน้า เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเอาสีอ่อนขึ้นมา สีอ่อนขึ้นมาเสร็จเราก็ถักไป เพิ่มด้วยแล้วเปลี่ยนสีให้มันสีมันเดินหน้าไปด้วย ต้องจำสองอย่างนะ เสร็จแล้ว ได้ F มาครบแล้วพอถึงหลักสุดท้ายของสีอ่อนหรือทับหลักแรกของสีเข้มเนี่ยเราก็ใส่ V ลงไป เราจะมาเพิ่มไว้ตรงนี้เห็นไหมคะลายมันก็จะค่อยๆเดินหน้าไปเนี่ยค่อยๆเดินหน้าไป เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเอาสีเข้มขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ เนี่ย ง่ายแล้วใช่ไหมพอเริ่มเข้าใจมันจะง่ายนะคะ เราแค่เพิ่ม V ไว้ ตรง หลักสุดท้ายของสี หรือหลักแรกของข้างล่างนะคะ เนี่ยหลักแรกถ้าจะเป็นสีเข้มก็เข้ม ถ้าจะเป็นสีอ่อนก็อ่อน หลักแรกหรือช่วงที่สีมันต่อกันนั่นแหละ พอเราถักสีเข้มมาสุดปั๊บ เราก็ทับมาอีก ทับสีอ่อนมาหลักนึง แล้วใส่ V ลงไปอย่างเงี้ย ส่วนที่เพิ่มมันจะเป็นส่วนนี้ มันก็จะค่อยๆเลี้ยวไป ทำอย่างนี้ไปจนรอบค่ะ คราวนี้เรามาดูซิ pattern เราทำ อันนี้ยังไม่ได้ดู pattern นะ ดูซิเราทำถูกไหม ก็จะเป็น อันนี้ใช่ไหมคะ แถวที่ 5 แถวที่ 5 สีอ่อน F F แล้ว V F F แล้ว V ถูกแล้วนะคะ สีอ่อน 4F แล้ว V สีเข้ม 4F 1 2 3 4F แล้ว V สีเข้ม เสร็จแล้วก็ 4F แล้ว V สีอ่อน 1 2 3 4F แล้ว V สีอ่อน ถูกไหมคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ 4F V สีเข้ม 4F V สีอ่อน อย่างเงี้ยค่ะ สลับกันไปเรื่อยๆ จนรอบ ครบรอบแล้วนะคะ มันก็จะมาจบที่ 4FV เหมือนเดิมเลยค่ะ เนี่ย 1F 2F 3F 4F แล้วก็ V เห็นไหมคะ ตอนนี้คือถ้าสมมุติเราไม่ดู pattern นะ ก็คือเราจะเอา V ไว้หลักนี้ใช่ไหมคะ หลักนี้ หลักนี้คือให้ V มันเดินหน้าไปเรื่อยๆ พอจบสีนี้ปุ๊บ นอกนั้นก็เป็น F หมดนะคะ หลักอื่นก็เป็น F หมดเลย เวลาจบเราก็จบหลักเหมือนเดิม พอมันมาเป็นสีอ่อนเราก็ต้องจบสีอ่อนนะคะ เนี่ยลงแทงที่บนหลักเหมือนเดิม ดึงลอดกลับมา เวลาขึ้นแถวใหม่ก็โซ่3เหมือนเดิมค่ะ อันนี้แค่2สีนะนี่ ถ้า3สีแห่งสีวิน <laughs> ขันเปลี่ยน3สีแห่งสีวิน เราก็ใส่ V ไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสีผ้าถัก3สี <laughs> หาเรื่องยากว่าติ เปลี่ยน2สีกับวินแล้วจะหาเรื่องยาก3สีอีกว่าติ <laughs> เสร็จแล้วก็ไป หลักอื่นก็จะเป็น F หมด เราแค่จำว่าเวลาเราเพิ่มขยายขนาดอ่ะ เราก็ใส่ V เข้าไปหลักสุดท้ายของสีที่เราถักอยู่นี่แหละ เพื่อให้มันเดินหน้าไป1หลัก